คืนหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงบ ควายตัวหนึ่งกำลังจะคลอดลูก แต่สิ่งที่ออกมา ไม่ใช่ลูกควาย เสียงกรีดร้องดังลั่นคอก ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอีกเลย เด็กคนนั้นลืมตาขึ้น และเรียกชื่อเพียงคนเดียวในที่นั้น เขาคือใคร และทำไมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถึงต้องปิดปากเงียบ นี่คือความลับต้องห้าม ที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดินมานานหลายสิบปี ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องหลอก ดูให้จบ เพราะตอนจบ อาจทำให้คุณไม่กล้ามองพื้นดินใต้เท้าตัวเองเหมือนเดิมอีก เสียงร้องของควายดังแหลมกลางดึก สะท้อนผ่านทุ่งนาที่เปียกชื้นจากหมอกหนา ฉันยืนอยู่หน้าคอก กลิ่นดินผสมกลิ่นคาวเลือดลอยเข้าจมูก ชาวบ้านหลายคนยืนล้อมเป็นวง ไม่มีใครกล้าพูด มีเพียงเสียงหายใจถี่และเสียงหัวใจของฉันเอง ควายตัวเมียล้มลงกับพื้น ดวงตามันเบิกกว้าง เหมือนรับรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เสียงร้องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงครางต่ำ ขาของมันสั่น ฟางแห้งเปื้อนเลือดสด หมอตำแยหมู่บ้านคุกเข่าลง มือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่น เหงื่อหยดลงบนดินเย็น ทันใดนั้น มีบางสิ่งเคลื่อนไหวจากท้องควาย ไม่ใช่ลูกควายที่มีขนหยาบ ไม่ใช่กีบเท้าคู่เล็ก สิ่งที่โผล่ออกมามีผิวเรียบซีด นิ้วเรียวยาว เล็บเล็กใสเหมือนเล็บเด็ก เสียงอุทานถูกกลืนหายไปในลำคอ ฉันรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอถึงสันหลัง ศีรษะเล็กค่อยๆโผล่พ้นออกมา เส้นผมสีดำเปียกชุ่มแนบกับหน้าผาก ดวงตาคู่นั้นลืมขึ้น จ้องตรงมาที่ฉัน ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงรอยยิ้มบางๆ ที่ทำให้ลมหายใจของฉันสะดุด ชาวบ้านถอยหลังพร้อมกัน มีคนสวดพึมพำ มีคนทรุดตัวลงกับพื้น เด็กคนนั้นถูกดึงออกมาจนสุด ร่างกายสมบูรณ์ หน้าเหมือนมนุษย์ทุกประการ แต่ที่หลัง มีรอยสักประหลาดสีคล้ำ เป็นลวดลายเดียวกับเครื่องรางต้องห้ามของหมู่บ้าน ฉันจำได้ทันที ตำนานที่ผู้เฒ่าเคยห้ามไม่ให้เล่าในคืนฝนตก สายลมพัดแรงขึ้น คบไฟสั่นไหว เงาของเด็กทาบยาวบนผนังคอก เขาหันศีรษะช้าๆ ริมฝีปากขยับ เหมือนกำลังเรียกชื่อใครบางคน และชื่อที่ออกมานั้น คือชื่อของฉันเสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจนจนเลือดในกายเย็นเฉียบ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าสัมผัสดินโคลนเย็นจัด ลื่นจนแทบทรุด เด็กคนนั้นขยับแขน นิ้วเล็กงอช้าๆ เหมือนพยายามคว้าอากาศ ควายแม่หยุดร้อง ดวงตามันว่างเปล่า ลมหายใจขาดห้วง กลิ่นคาวรุนแรงขึ้น ผสมกลิ่นธูปที่มีใครจุดด้วยมือสั่น ผู้ใหญ่บ้านตะโกนสั่ง แต่เสียงแตกพร่า คำพูดฟังไม่เป็นประโยค เด็กคนนั้นค่อยๆนั่งขึ้น ทั้งที่ยังเปื้อนเลือด ท่าทางไม่ใช่ของทารกแรกเกิด เขามองไปรอบคอก สายตาเหมือนรู้จักทุกคน เหมือนเคยมองแบบนี้มาก่อน ริมฝีปากบางขยับอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมา เย็นจนแทงลึกในอก ฉันรู้สึกแน่นที่คอ ลมหายใจติดขัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบรัด รอยสักบนหลังเด็กเริ่มเข้มขึ้น เส้นสีคล้ำเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิต คบไฟดับลงพร้อมกัน ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่สะท้อนแสงแดงจางๆ จ้องตรงมาที่ฉันไม่กระพริบ พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่น เสียงกระซิบดังรอบคอก เหมือนมาจากใต้ดิน เด็กคนนั้นยืนขึ้นช้าๆ เท้าเปื้อนเลือดเหยียบฟาง แต่ไม่มีเสียงก้าว เขาเอียงศีรษะ ยิ้มกว้างกว่าเดิม ฟันขาวเรียงตัวสมบูรณ์เกินวัย มือเล็กยื่นมาทางฉัน ฝ่ามือเย็นจัด เหมือนสัมผัสศพ เสียงกระซิบดังชัดขึ้น เรียกชื่อฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ หูอื้อ โลกทั้งใบเหมือนหดแคบลง เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันได้กลิ่นเลือดบนลมหายใจ และในวินาทีนั้น ฉันเห็นเงาของตัวเอง สะท้อนอยู่ในดวงตาของเขา เป็นเงาที่ฉันไม่เคยรู้จัก เงานั้นยิ้มก่อนที่ฉันจะรู้ตัว มันไม่ใช่รอยยิ้มของฉัน แต่มันขยับตามความคิดที่ยังไม่ทันเกิด ลมหายใจของเด็กคนนั้นแตะผิวหน้า เย็นเหมือนลมจากปากถ้ำลึก เสียงกระซิบหยุดลงกระทันหัน ความเงียบหนักอึ้งกดทับหู ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ชัดจนเหมือนดังอยู่ข้างนอก เด็กคนนั้นเอื้อมมือมาสัมผัสหน้าอกฉัน ปลายนิ้วกดตรงตำแหน่งหัวใจ ความเย็นแล่นทะลุผิว ซึมลึกเข้าไปในกระดูก ภาพบางอย่างผุดขึ้นในหัว ทุ่งนาในคืนมืด พิธีลับที่มีไฟล้อมเป็นวง ฉันเห็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน หน้าตาอ่อนกว่าวันนี้ ยืนก้มหน้าสวด มีเด็กคนหนึ่งยืนกลางวง ถูกมัดมือ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เสียงร้องขอชีวิตดังสะท้อน ก่อนจะเงียบหายไป ฉันสะดุ้ง รู้สึกว่าความทรงจำนั้นไม่ใช่ของฉัน เด็กตรงหน้าหัวเราะเบาๆ เหมือนพอใจที่ฉันเริ่มเข้าใจ รอยสักบนหลังเขาเรืองแสงจาง ลวดลายเดียวกับที่ฉันเคยเห็นใต้บ้านเก่า บ้านที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้รื้อ บ้านของตระกูลฉัน ชาวบ้านบางคนทรุดลง บางคนร้องไห้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เด็กคนนั้นกระซิบอีกครั้ง เสียงติดอยู่ในหู ไม่ผ่านอากาศ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้ว พื้นดินแยกเป็นรอย กลิ่นดินเก่าลอยขึ้น กลิ่นเดียวกับในความฝันซ้ำซาก มือของเขายังกดที่อกฉัน จังหวะหัวใจเริ่มไม่เป็นของฉัน ฉันรู้สึกถึงความคิดแปลกปลอม ไหลเข้ามาแทนที่ความกลัว ความทรงจำที่ถูกฝัง ความผิดที่ถูกซ่อน กำลังตื่นขึ้นพร้อมกัน ดวงตาของเด็กคนนั้นปิดลงช้าๆ แต่รอยยิ้มยังคงอยู่ และฉันรู้สึกได้ว่า บางสิ่งในตัวฉัน กำลังลืมตาขึ้นมาแทนลมหายใจของฉันเปลี่ยนจังหวะ ลึกและช้ากว่าที่เคยเป็น เสียงรอบตัวเริ่มห่างไกล เหมือนถูกดูดลงไปใต้ผืนนา เด็กคนนั้นปล่อยมือ แต่ความเย็นยังฝังอยู่ในอก ฉันกระพริบตา โลกตรงหน้าดูคมชัดขึ้นอย่างผิดปกติ ฉันได้ยินเสียงหนูใต้ดิน ได้ยินเสียงเลือดไหลในเส้นเลือดของชาวบ้าน กลิ่นความกลัวชัดเจน แรงกว่ากลิ่นคาวและกลิ่นดิน เด็กคนนั้นลืมตาอีกครั้ง ดวงตาของเขาไม่ใช่สีแดงแล้ว มันเป็นสีเดียวกับดวงตาของฉัน ชาวบ้านเริ่มกระซิบชื่อฉัน เสียงสั่น เสียงแตก ผู้ใหญ่บ้านทรุดลงคุกเข่า มือพนมแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเรียกฉันด้วยชื่อเก่า ชื่อที่ไม่มีใครใช้มานานหลายสิบปี หัวของฉันปวดตุบ ภาพในอดีตไหลบ่าเข้ามาไม่หยุด พิธี เครื่องราง คำสาบาน เสียงของฉันดังขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ทุ้มและหนัก ไม่เหมือนเสียงที่ฉันคุ้นเคย เด็กคนนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว ยิ้มบางลง เหมือนภาระบางอย่างถูกส่งต่อ ฟ้าเหนือทุ่งนามืดสนิท ไม่มีดาว ไม่มีดวงจันทร์ ลมหมุนวนรอบคอก ฟางปลิวขึ้นกลางอากาศ ฉันยกมือขึ้นมอง เส้นเลือดนูน ผิวหนังเย็นผิดปกติ รอยสักสีคล้ำเริ่มปรากฏบนแขนฉัน ลวดลายเดียวกับหลังเด็ก ชาวบ้านกรีดร้อง บางคนวิ่งหนี บางคนก้มกราบกับพื้น เด็กคนนั้นนั่งลงช้าๆ เปลือกตาหนัก เหมือนคนหมดแรง ฉันก้าวไปข้างหน้า โดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน แต่ทุกก้าว พื้นดินแยกออก เหมือนเปิดทางให้ฉัน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่จากรอบตัว แต่มาจากข้างใน เสียงที่ฉันเริ่มคุ้นเคย และเริ่มเชื่อฟัง เสียงนั้นสั่งให้ฉันหยุด แต่ขาของฉันยังเคลื่อนไหว ทุกย่างก้าวหนักขึ้น เหมือนเหยียบลงบนความทรงจำของคนทั้งหมู่บ้าน ดินใต้เท้าอุ่นขึ้น ไม่ใช่ความร้อนจากไฟ แต่เป็นความร้อนจากร่างกายที่ฝังอยู่ข้างล่าง ฉันได้ยินเสียงเคาะ ช้า สม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคนกำลังเคาะจากใต้พื้น เด็กคนนั้นเงยหน้ามองฉัน แววตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ ปนความหวาดกลัวที่ฉันเริ่มเข้าใจ เขาขยับปาก ไม่มีเสียงออกมา แต่ฉันรับรู้ความหมาย เขาบอกว่าหน้าที่นี้เป็นของฉันแล้ว คอกควายเริ่มบิดเบี้ยว เสาไม้โค้ง เงาบนพื้นยืดยาวผิดรูป ชาวบ้านที่ยังอยู่เริ่มมองฉัน ไม่ใช่ด้วยความตกใจ แต่ด้วยความคาดหวัง มือหลายคู่พนมแน่น ริมฝีปากสั่น ดวงตาเปียกชื้น ฉันจำได้ว่าเคยยืนตรงจุดนี้ ในคืนที่ไม่มีใครยอมพูดถึง ฉันเคยเป็นคนสั่ง เคยเป็นคนเลือก ความเย็นในอกแปรเปลี่ยนเป็นความหนัก เหมือนมีบางสิ่งนั่งอยู่ข้างใน เสียงเคาะใต้ดินดังขึ้น เร็วขึ้น รุนแรงขึ้น พื้นดินแตกเป็นรอยยาว ลมหายใจอุ่นพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากรอยแยก กลิ่นอับของความตายเก่าลอยขึ้นมา ปนกับกลิ่นเลือดสด เด็กคนนั้นค่อยๆล้มลงนอน ดวงตาปิดสนิท ลมหายใจแผ่ว ราวกับภาชนะที่ว่างเปล่า ฉันยืนอยู่เหนือรอยแยก มองลงไปในความมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ความมืดนั้นขยับ เหมือนกำลังมองกลับขึ้นมา เสียงในหัวของฉันหัวเราะ ต่ำ ยาว หนักแน่น มันบอกว่าหมู่บ้านนี้ยังจำเป็นต้องมีผู้เฝ้า และฉัน ยังยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่คิดจะปฏิเสธลมหายใจของฉันไหลสม่ำเสมอ สงบนิ่งเกินกว่าจะเป็นของมนุษย์ ฉันก้มมองรอยแยก ความมืดด้านล่างไม่เงียบอีกต่อไป มีเสียงขยับ เสียงเสียดสีกับดิน เสียงกระดูกกระทบกันช้าๆ มือของฉันขยับเอง นิ้วเข้าหากัน เหมือนกำลังเตรียมทำพิธี คำพูดหลุดออกจากปาก เป็นภาษาที่ฉันไม่เคยเรียน แต่ลิ้นกลับคุ้นเคย ชาวบ้านเริ่มก้มศีรษะต่ำลง ไม่มีใครกล้ามองหน้า คบไฟที่ดับไปแล้ว กลับลุกขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสีหม่นสั่นไหว เงาของฉันทาบยาว ไม่เหมือนรูปร่างมนุษย์ เสียงจากใต้ดินตอบรับ ทุ้มลึก เหมือนเสียงถอนหายใจของบางสิ่งที่รอคอยมานาน พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง แรงจนฟางกระเด็น คอกควายส่งเสียงเอียดอาด ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อ เส้นบางๆ ที่ดึงใจฉันลงไปข้างล่าง เด็กคนนั้นขยับนิ้วเล็กน้อย ลมหายใจเกือบหยุด เหมือนเหลือเพียงเปลือก ฉันหันกลับไปมองเขา ความรู้สึกบางอย่างคล้ายความเมตตา แต่ไม่ใช่ของฉัน เสียงในหัวบอกให้รีบ ก่อนที่ฟ้าจะสว่าง เมฆเหนือหมู่บ้านเริ่มหมุน ลมเย็นจัดพัดแรงขึ้น ฉันก้าวเข้าใกล้รอยแยกอีกก้าว ความมืดด้านล่างเปิดกว้าง เหมือนพร้อมรับฉันลงไป และในขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงขอบนั้น ฉันได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ ดังขึ้นจากใต้ผืนดิน เป็นเสียงของเด็กหลายคน ที่ยังไม่เคยมีใครได้เกิด เสียงร้องไห้นั้นค่อยๆแผ่วลง เหมือนถูกกลืนกลับสู่ความลึก ฉันหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจสุดท้ายของคืนไหลผ่าน คำสั่งในหัวเงียบลง เหลือเพียงความหนักอึ้งที่ตั้งมั่น ฉันยกมือขึ้น วางลงบนขอบรอยแยก ผิวดินอุ่นเหมือนมีชีวิต ถ้อยคำสุดท้ายหลุดออกจากปาก ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่คำอธิษฐาน เป็นคำสั่งปิดผนึก พื้นดินค่อยๆประสานกลับ รอยแยกหายไป ความมืดถูกกลบฝังอีกครั้ง ลมสงบลง คบไฟดับทีละดวง ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงแรกของเช้าคลานขึ้นเหนือทุ่งนา ชาวบ้านค่อยๆเงยหน้า ไม่มีใครพูด ไม่มีใครถาม เด็กที่เกิดจากควายนอนนิ่ง ร่างเล็กจางหาย เหมือนหมอกยามเช้า ควายแม่เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ เหมือนทุกอย่างจบลงตรงนั้น ฉันยืนอยู่ลำพัง ความทรงจำใหม่ฝังแน่น แทนที่ความเป็นตัวฉันเดิม ผู้ใหญ่บ้านลุกขึ้น โค้งศีรษะให้ฉันเป็นคนแรก คนอื่นทำตาม เงียบ พร้อมเพรียง ฉันหันหลังให้คอกควาย เดินกลับสู่หมู่บ้าน ในฐานะผู้เฝ้าที่ไม่มีชื่อ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องทั่วทุ่ง ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่ใต้ผืนดิน ความลับยังคงหายใจ และตราบใดที่หมู่บ้านนี้ยังมีอยู่ ฉันจะยังยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้เรื่องนี้ ถูกเล่าออกมาอีกครั้ง